คุณผู้ชมคะยังคงอยู่กันที่เรื่องราวของนักแสดงสาวสวยอย่างสาวโยเกิร์ตกันอยู่นะคะโอ้โหเรียกได้ว่าตั้งแต่เธอกลับมาโสดอีกครั้งในเรื่องของความสวยความปังเนี่ยนับวันนะคะสาวโยเกิร์ตก็ปังขึ้นเอามากๆจริงๆแต่ใดๆนะคะก่อนหน้านี้ค่ะทางด้านสาวโยเกิร์ตเนี่ยเธอก็เพิ่งจะเจอกระแสดราม่ามานะคะหลังจากที่ได้มีการหย่าขาดกับอดีตสามีค่ะอย่างพีเคปิยวัฒน์ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าการจบรักในครั้งนี้ของโยเกิร์ตแล้วก็พีเคดูท่าทีว่าจะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่คุณผู้ชมซึ่งหลังจากที่ทั้งสองคนนะคะหย่าขาดกันเป็นที่เรียบร้อยค่ะต่อมาเองนะคะก็มีกระแสดราม่าตามมาติดๆซึ่งก็คือนะคะทางด้านแฟนสาวคนใหม่ของพีเคปิยวัฒน์อย่างสาวมีเรียนเธอก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะปาหลักฐานเด็ดเกี่ยวกับเรื่องของสลิปการเงินค่ะรวมถึงบัญชีม้าของบริษัทของ พีเคออกมาแบบรัวๆซึ่งงานนี้นะคะก็ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยแห่โยงไปที่ทางด้านสาวโยเกิร์ตกันอย่างเยอะแยะมากมายแต่ว่านะคะทางด้านสาวโยเกิร์ตเองเธอก็ได้มีการออกมาเปิดใจเคลียร์ถึงประเด็นดังกล่าวนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะซึ่งทางด้านสาวโยเกิร์ตนะคะเธอก็บอกค่ะว่าเชื่อนะคะว่าถ้าพี่พีเคมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถที่จะถามกันได้นะคะโยเนี่ยยินดีและพร้อมมากๆที่จะไขข้อสงสัยของพี่พีเคนั้นๆซึ่งนี่นะคะก็คือสิ่งที่ทางด้านของสาวโยเกิร์ตค่ะได้มีการออกมาตอบอย่างชัดเจนถึงเรื่องดราม่านะคะเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองที่ก่อนหน้านี้ทางด้านสาวมีเรียนได้ออกมาปาหลักฐานคุณผู้ชมค่ะซึ่งนะคะสำหรับเรื่องราวดังกล่าวนี้หลังจากนี้เนี่ยก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปอีกทีนึงว่าจะจบลงในทิศทางไหนแต่ทีนี้ข้ามฝั่งนะคะมาที่ทางด้านสาวโยเกิร์ตกันบ้างค่ะโอ้โหตอนนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเธอเองเนี่ยเดินหน้า มูฟออน อย่างเต็มที่เพราะเมื่อเรานะคะได้มีการเข้าไปส่องนะคะที่ทางด้าน อินสตาแกรม ส่วนตัวของสาวโยเกิร์ตก็จะเห็นอย่างชัดเจนนะคะว่าสาวโยเกิร์ตเองเธอก็ได้มีการ unfollow นะคะอดีตสามีอย่างพีเคปิยวัฒน์ไปเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกันนี้ข้ามมาที่ทางด้าน อินสตาแกรม ส่วนตัวของ พีเคกันบ้างค่ะทางด้าน พีเคนะคะก็ไม่ได้ติดตามสาวโยเกิร์ตแล้วด้วยเช่นกันเรียกได้ว่างานนี้นะคะทั้งสองเนี่ยต่าง มูฟออน กันแบบเต็มที่และทางด้านของสาวโยเกิร์ตเองนะคะตอนนี้เธอก็ออกมาเคลื่อนไหวค่ะอัพสตอรี่ ไอ จี แบบรัวๆนะคะเดินหน้า มูฟออน ทำงานอย่างเต็มที่ในวงการบันเทิงค่ะเรียกได้ว่าโอ้โหนี่ก็ถือเป็นการ มูฟออน แบบชัดเจนนะคะของสาวโยเกิร์ตคุณผู้ชมบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้หากใครที่ได้ติดตามเธอเนี่ยก็จะเห็นความสวยของสาวโยเกิร์ตนะคะตอนนี้เธอนับวันเนี่ยสวยขึ้นสวยขึ้นมากๆจริงๆค่ะเดินหน้า มูฟออน แบบเต็มที่แล้วจริงๆสำหรับสาวโยเกิร์ตของเรานะคะซึ่งหลังจากนี้เองหากใครที่ติดตามเรื่องราวของสาวโยเกิร์ตติดตามเรื่องราวสถานะหัวใจของเธอนะคะอ่ะอันนี้เนี่ยเราก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปอีกทีนึงว่าสถานะหัวใจตอนนี้ที่กลับมาโสดแล้วเนี่ยมีหนุ่มๆเข้ามาบ้างแล้วหรือยังอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ